โอ้โหต้องบอกแล้วครับเรามาสรุปหลังเกมบอลไทยละครับหลังจากที่เกิดปรากฏการณ์นะครับโอ้เหลือจะเชื่อครับในการลงสนามของการท่าเรือและพลังการด้วยสกอร์อันขาดลอยนะครับ แปดศูนย์ เดี๋ยววันนี้ให้ดูกันยับยับแหละครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในแต่ละจังหวะของเกมนี้เนี่ยนะครับแปดลูกเดี๋ยวไปดูกันเต็มๆเลยครับรวมไปถึงคู่อื่นกันด้วยนะครับ
หลุดมาแล้วบายันเปเลียบายันดีต่อมาจังหวะนี้ลูคัส หนึ่งศูนย์ ครับลูคัสคอสตาทำประตูให้กับการท่าเรือขึ้นนำในนาทีที่สิบครับ
โอ้โหมาจนได้ครับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับเอาละครับนับหนึ่งแล้วครับ
เปิดลูกนี้มาเกิดสั้นไม่ถึงแต่ว่าลูกนี้โอ้โห ผู้เล่นของการท่าเรือนอนเจ็บครับพีรวัตร
ยังจังที่พีรวัตรเนี่ยเคลียร์บอลไปโอ้โห้
โอ ย
เท้าซ้ายครับของเกอร์ซันเนี่ยจังหวะที่จะเข้ามาแย่งบอลเนี่ยไปย่ำใส่เท้าขวาของพีรวัตรอัคธรรมนะครับถึงว่าเจ้าตัวเจ็บเลยครับ
ไปตัดสินนะครับที่ต่างประเทศบ่อย
ครับ
หลังจากที่ได้ดูแล้ว อ้าวแล้วครับแบบนี้ว่ายังไง
โอ้โห
ใบแดงครับโอ้โหพีรดลพีรดลถ่ายออกขวาให้กับสุพนันสุพนันลากมาสุพนันเข้าซ้ายยิงฉลับ สองศูนย์ ครับโอ้โหสุพนันบุรีรัตน์ โอ้โหยิงลูกนี้นี่มันฉลับครับทำให้สลุดเองเนี่ยทิ้งตัวไปผิดทาง
หักเข้าซ้ายแล้วดูครับยิงเนี่ยบอลนี่มันไปฉลับครับหมดสิทธิ์เซฟเลยครับสรุปนาสีครับ อืม
น่าจะไปโดนปราจาเปิดเข้าช่องมาเอาละครับจังหวะนี้บายันเปเลียเข้าไปในกรอบล็อกมาเข้าขวาขวาแล้วยิงลูกนี้ติดบล็อกได้ซ้ายเปิดเข้ามาพีรดลโอ้โห
ครับ
สามศูนย์ ครับพีรดลฉ่ำรัศมีทำประตูให้กับการท่าเรือหนีห่างนะครับสามประตูต่อศูนย์
นี่ครับ จากการ แทงบอลทะลุช่องครับมาให้กับบรายันเปเรียครับนี่ครับจังหวะแรกไม่ยิงครับโยกหลบยิงจังหวะแรกเนี่ยไปติดทางด้านของปวีครับแต่ก็เปิดมาอีกครั้งหนึ่งมาเข้าเท้าพีรดลครับ
มาวรชิตตวัดจังหวะเดียวลุกเอาครับหลุดมาอีกแล้วพีรดลล็อกแล้วพีรดลซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โหสี่ประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่หกสิบหกนะครับโอ้โหห่างไปแค่สี่นาทีพีรดลเบิ้ลคนเดียวสองประตู
โอ้โหได้ลุ้นแฮตทริกอีกแล้วครับทางด้านของพีรดลครับ เนี่ยจังหวะที่กาก้าเนี่ยไหลมาแล้วดูครับพีรดลจังหวะแรกไม่ยิงครับสุดท้าย
แล้วโอ้โหขาอ่อนไปนิดนึงแต่ยังได้อยู่ไหลขึ้นกลับมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหมาชุดปาโต้ ห้าประตูต่อศูนย์ครับลูกนี้ต้องชมครับอัสนาวี
โอ้โหถือว่าวิ่งเร็วมากครับอัสนาวีครับ เนี่ยจังหวะที่กาก้าเมนเดสเนี่ย ก็เปิดบอลเหมือนจะเคลียร์มาครับแต่โอ้โหอาร์สนาวีครับวิ่งสู้ฟัดจริงๆครับโอ้โห speed มาครับ เอาซะอนุมาทานคูมาเนี่ยโอ้โหเอาไม่อยู่จริงๆครับ นี่ครับไหลมาโอ้โหก็ไม่เหลือครับ
สุพนัน สุพนันเปิดโด่งย้อยลึกๆมาลูกนี้ยังได้ครับธีรศักดิ์ธีรศักดิ์ยังไงธีรศักดิ์ยิงลูกนี้โอ้โหหกศูนย์ ธีรศักดิ์เผยพิมายครับ สัมผัสบอลแรกเป็นประตูของเขาเลยนะครับทำให้ท่าเรือครึ่งโหลครับ
เรียกความมั่นใจครับก่อนไปรับใช้ทีมชาติไทยครับสำหรับทางด้านของธีรศักดิ์เผยพิมายครับ
เลือกเลือกไปช่องนี้เลยเอาครับมีธีรศักดิ์มาช่วยสุรก้าขอยิงโอ้โหชนกันมงตั้งอีกทีลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับมาตุดปาโต้ เจ็ดประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห
เนี่ยจังหวะที่ ขึ้นเกมมานะครับดูครับซูลาก้านะครับ โอ้โหแหวกเข้าไปเองครับ และยิงด้วยซ้ายครับบอลเนี่ยพุ่งไปชนคานนะครับก่อนที่ตกลงมาแล้วตรงนั้นนี่มีคนเดียวนะครับทางด้านของปาโต้ครับโหม่งเข้าไปก็ไม่เหลือครับ
พาขึ้นมาออกไปที่ประกรณ์ ประกรณ์เข้าช่องมาได้สวยเอาละครับสุพนันสุพนันหักเข้ามาแล้วซัดโอ้โหธีรศักดิ์เผยพิมาย แปดประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหนาทีที่แปดสิบหกครับพลังการโดนแปดประตูนะครับ
ดูครับปกรณ์เนี่ยไหลมาครับและสุพนันครับมองเห็นแล้วครับ เปิดตัดกลับมาให้กับทางธีรศักดิ์เผยพิมายครับจุดนัดพบเลยครับ
มาครับเกมเริ่มครับ ทีมเยือนชลบุรี เอฟ ซี ครับอยู่ในชุดขาวล้วนนะครับเกียร์เริ่มเกมก่อน เอาให้ไม่ดีแล้วครับรัชตะลูกนี้เราโดนแย่งอีซ่ายิงเลยครับโอ้ยแหมไม่ตรง
กะยิงแบบลักไก่นะครับ
สุมัญญานี่ก็ใช่ครับมีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับ หยอดไปครับเบเนวิสเอาแล้ววอลเล่ลูกนี้ฟ้องว่าแฮนด์บอล
อื้อหือ
ผู้ตัดสินว่าไงครับโอ้โหเลยครับเลออนเจมส์ที่ฟ้องใหญ่เลยครับ เอาเกี่ยวลูกนี้ลงอีซ่าปาดชนเสาโอ้โห ยิงอีกทียังคว้าได้เป็นรสชาติซ้ำเข้าไปแล้วครับโอ้โหเอาเลยครับเป็นประตูของอุทัยธานีครับนนทพัฒน์นาคสวัสดิ์ครับหนึ่งศูนย์
นาทีที่สามสิบสี่ครับอุทัยธานี เอฟ ซี ได้ประตูขึ้นนำชลบุรีครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากนนทพัฒน์นาคสวัสดิ์นะครับ ดูจังหวะบอลมาจากนนทพัฒน์นะครับเนี่ยเปิดเข้ามาแล้วไปเสียจังหวะลื่นครับของเฟลิเป้แล้วจังหวะยิงลูกนี้ครับของโมเมดอิซ่าครับบอลไปชนเสาแล้วครับแล้วก็ดอนมาเข้าทาง นนทพัฒน์ครับดูครับยิงลูกนี้ชนเสาครับ แล้วซ้ำอีกทีนึงครับครับของอิซ่าครับแต่ว่า เมโดซ่ายังปัดไว้ได้ครับสุดท้ายเนี่ยนนทพัฒน์ครับนั่งสวัสดิ์เนี่ยมาซ้ำครับ นี่ครับ
เปิด สันติภาพตั้งป้อมเปิดโค้งลูกนี้กุลเกียรติออกมาชกบอลยังไม่พ้นอันตรายอดิศักดิ์ ตกโอ้โหอยู่ไหนเคเว่นโดนเตะจุดโทษครับโอ้โห วิ่งเข้าไปยิงลูกนี้ไปคนละทางครับหนึ่งหนึ่งครับโอ้โหเกมนี้ดิ
อือหือ เก้าสิบบวกสองเลยครับโจนาธานโบริกินะครับทำประตูตีเสมอให้กับชลบุรี เอฟ ซี ได้สำเร็จนะครับจากจุดโทษทำได้ดีครับโจนาธานโบริกิครับวิ่งแค่สองเก้านะครับนี่ครับเดี๋ยวโค้ชโจสะใจครับ
โอ้แล้วพวกตัวลุกของชลบุรีได้ลงมากันเพียบแล้วตอนนี้ให้มาโบลิกิโอ้โหจิ้มได้นิดเดียวครับวัฒนาครับไม่อย่างนั้นโบลิกิยิงเดียวเดียวเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห
เอาละครับมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับเดี๋ยววันนี้ลงเตะอีกสามคู่นะวันนี้มี True Bangkok เจอนครราชสีมาประจวบเจอราชบุรีและบิ๊กแมตช์ครับบุรีรัมย์เจอกับ บี จี ปทุมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะส่วนคู่อื่นเนี่ยลำพูนเสมอเมืองทองไป สองสอง ตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับเชียงรายแพ้ระยอง ศูนย์หนึ่ง อุทัยเสมอชลบุรี หนึ่งหนึ่ง การท่าเรือถล่มพลังการ แปดศูนย์ นะครับอยุธยาเสมอสุโขทัยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนตารางคะแนนครับตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังรอทีมอื่นๆอยู่นะแต่ว่าบุรีรัมย์ก็จ่าฝูงครับหกนัดสิบแปดแต้มเต็มราชบุรีครับหกนัดสิบสามแต้มเท่ากับทรูแบงคอกเดี๋ยวลงสนามวันนี้นะครับส่วนระยองขึ้นอันดับสี่ครับสุดยอดการท่าเรืออันดับห้าครับมีสิบแต้มนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันด้วย ที สอง คู่นี้ก็โคตรมันโคตรเดือดยิงกันหกลูกด้วยกันนะครับโอ้เหลือเกินเหลือเกินครับไปชมฮะ
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมเลยครับ ทีมเยือนเกษตรศาสตร์เป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับครึ่งเวลาแรกนี่จะบุกจากขวาไปซ้ายครับ อีจยอง มองหาเพื่อนครับตักมาตรงกลางสนามชยพล คืนให้ซัสซี่ตั้งป้อมเปิดด้วยขวาแล้วมงเข้าไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหเกษตรศาสตร์ขึ้นนำไปแล้วครับมงจ่อๆครับเสาไกลฝั่งซ้ายเลยนะครับเอาละครับขึ้นนำตั้งแต่ต้นเกมนะครับนนทพัฒน์ปานเอมทนครับ
ดูครับมองแล้วหยอดข้ามเลยครับตั้งใจเลยครับ ตัวประกบไม่มีครับเจนพบพยายามมาช่วยแล้วแต่ว่าไม่ทันครับ นี่ครับคลาสระดับเล่นลีกยุโรปมาแล้วนะครับ
ชูคิดจับโอ้โหแล้วสปีดไปถึงเส้นหลังลองเปิดโด่งเข้ากลางมามงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคาร์ลอสเนโต้โอ้โหมงจ่อๆเลยครับ
โอ้เปิดว่ายากแล้วครับมงก็ยากเหมือนกันครับแต่ว่ายังทำได้ครับประตูเสมอของเจ้าถิ่นปัตตานี เอฟ ซี ครับ จากคาร์ลอสเนโต้ครับ เป็นซ้าย อืมนี่เป็นชูคิดครับที่เปิดเข้ามาแล้วนี่ครับ
อืมเป็นอนุวานะครับอีกรอบหนึ่งครับ
มงเข้าไป
นูเนส นฤพล นฤพลซัดเอกโอ้โห ต้องเซฟทิ้งเลยครับโอ้โหปรินกุญชร super save ครับฝั่งซ้ายเลยเอาเลยครับดูดบอลลงได้เข้ามาในเขตโทษแล้วตั้งป้อมซัดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สองประตูต่อหนึ่งเลยครับปัตตานี เอฟ ซี ครับอู้นำอีกครั้งหนึ่งครับ จากเจนภพโพขีครับโอ้นำครั้งแรกของเกมนี้ครับ
ดูครับ โอ้โหแรงมากครับลูกนี้ ลูกเก่งเลยครับ
จ่ายออกขวามาครับเจนภพถึงสุดเส้นหลังเปิดเข้ากลางมงย้อนสอนแล้วพลิกตัวซัดเรียบร้อยเลยครับเฟลิเป้นูเนสโอ้โห จอจอเลยครับหนีออกไปเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับปัตตานี เอฟ ซี
ดูครับจังหวะ วิ่งเดียวไม่ล้ำหน้านะครับแล้ว เหมือนพยายามจะใช้ไหล่ กระแทกแล้วก็บังบอลครับแต่ว่าการแนวร่วงไปในเขตโทษ
เข้ามานี่ก็น่าจะเป็นการจุดประกายการที่จะกลับมาของเกษตรศาสตร์ได้เหมือนกันนะครับซาซี่ซัดไม่พลาดครับเอาเลยครับเกษตรศาสตร์ไล่มาเป็นสองประตูต่อสามครับโอ้โหยิงทางฝั่งซ้ายมือของตัวเองคมกริบเลยครับของเกษตรศาสตร์ อิสมาเอลซาซี่ขวามีณัฐพลจ่ายมา ณัฐพลทับถนนตั้งปอมเปิดได้มงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ตีเสมอเป็นสามประตูต่อสามครับอัครวินสวัสดีครับทำจนได้ครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี
นี่ครับ ลงมาเนี่ยเหมือนเป็นกึ่งกึ่งปีกกึ่งแบ็กนะครับทางณัฐพลและมีความเร็ว คล่องครับแล้วเปิดแม่นมากครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับพื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลไปแป๊บเดียวถึงครับและต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับสามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยและที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกเดือนโดยไม่ต้องติดเองแบบนี้อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ